สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับประจำวันอังคารที่ 19 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยก่อนเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 นะครับ ก็ หลังจากที่เราแพ้ยูเว่ไปนะครับในเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเลยนะครับ ที่เราบุกไปแพ้ที่ตูรินครับ 0-1 ครับ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกมนี้เราเปิดบ้านนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของมัลโม่ก็ เป็นทีมที่ น่าจะเป็น แบบทีมที่อ่อนแล้วกันนะครับ คือแบบระดับทีมชื่อชั้นอะไรเงี้ยคือแบบ เมื่อเทียบกับทีมอื่นๆในกลุ่ม H ของเราเนี่ยครับก็คือ มีเรามียูเว่เซนิตแล้วก็มัลโม่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทีมที่ ดูแล้วแบบ อาจจะชื่อชั้น เป็นรองหลายๆทีมนะครับเป็นรอง3ทีมที่เหลือแล้วกันนะครับผมเกรดอะไรต่างๆนั้นนี้เหล่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าเขาสัญชาติอะไรนะมัลโม่เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ผมดูนิดนึงนะ มัลโม่ นะครับ ก็เป็นทีม อาชีพอ๋ออยู่ในลีกของสวีเดนนะครับผมก็โอเคนะครับผมเพราะว่า คือผมรู้จักนักเตะอยู่คนเดียวเท่านั้นนะทีมเนี่ยก็คืออาเนลอาเมดฮอสซิกนะครับผมเป็นกองหลังนะปากาหลัง คนที่แบบผมรู้จักคนเดียวอ่ะ นะครับก็คือเขา อยู่ทีมมัลโม่นะครับแต่ว่า รู้สึกว่าจะลงสนามไม่ได้นะรู้สึกจะมีอาการบาดเจ็บนะครับผมก็ ดูนิดนึงนะประวัติเขาตอนนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับผมก็เป็นกองหลังนะครับวัย22ปีเท่านั้นเองนะครับก็ ทีมชาติสวีเดนนะครับผมก็เป็นลูกครึ่งนะ เป็นบอสเนียก็ได้ครับแล้วก็สวีเดนก็ได้นะครับก็ คือไม่แน่ใจว่าเขาเลือกเล่นในทีมชาติอะไรนะน่าจะเป็น บอสเนียหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้ ตาม มากเท่าไหร่นะครับคนนี้นะเพราะว่า เหมือนสถิติที่ดูในเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยเขาลงสนามในนามทีมชาติไปอ่ะ ทีมชาติบอสเนีย เฮอร์เซโกวีนาอะไรเนี่ยนะครับผมก็ ลงเดบิวต์ในวันที่ 8 ตุลาคม 2020 นะลงไปแล้ว 10 เกมแล้วก็น่าจะเล่นให้กับทีมชาติบอสเนียนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเขาเคยเล่นให้กับทีมสวีเดนชุด U19 U18 ไล่มาแล้ว U21 เนี่ยครับ เคยเล่นชุดใหญ่ด้วยนะครับผมนะ เคยเดบิวต์ไปแล้วก็ รู้สึกว่าจะมา เล่นให้กับบอสเนียอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เอาไว้ ใคร อยากจะรู้จักก็ติดตามเอาละกันนะครับผมน่าจะมีอะไรให้เห็นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ประเด็นไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยนะครับผมโอเค นักข่าวก็ถามถึงเรื่องฟอร์มนะครับฟอร์มของไคฮาวเวสที่ช่วงหลังนี่ก็ไม่ค่อยได้ลงสนามเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะแล้วก็ฟอร์มอาจจะไม่ peak เหมือนกับตอนฤดูกาลที่แล้วอ่ะตอนที่ทูเคิลเข้ามารับงานนะครับผมเมื่อช่วงต้นปีนะครับผมทูเคิลบอกว่า ตอนนี้ไคฮาวเวสเขา ฝึกซ้อมอะไรต่างๆทำหน้าที่ในระดับของเขาแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนเราเองเนี่ย ทีมสตาฟตัวแล้วก็ตัวทูเคิลเองเขาก็จะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเขาอยู่แล้วนะครับ เขามีเกมเยอะมากมายนะครับที่ได้ออกสตาร์ทลงเล่นไปบ้างแล้วนะครับเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาทำไว้กับทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตอนเนี้ยเขาขาดเรื่องการทำประตูกับการแอสซิสต์นะที่ยังขาดหายไปแล้วเขาก็ต้อง สู้เหมือนกับคนอื่นๆในทีมครับที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยกลับมายึด11ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ พูดถึงประเด็นเนี้ยนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นว่าไคฮาวเวสรู้สึกว่าจะแบบฟอร์มมัน drop ๆไปนะครับผม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเกมรุกนะครับผมนักข่าวเขาถามว่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยทูเคิลบอกว่า มันก็อาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผมเพราะว่า เราคิดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเรื่องแบบเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับแผนการเล่นอะไรต่างๆคิดอยู่เสมอครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแท็กติกแล้วกันครับในแต่ละเกมแต่ละเกมไปนะครับผม เราอาจจะเป็นทีมที่ มีความสำคัญน้อยลงมั้งนะครับผมที่แบบเวลาทีมไหนเขาเจอเราอะไรเงี้ยมันอาจจะ แบบเชลซีอาจจะ ไม่ได้น่ากลัวมองประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า มันอยู่ในขั้นตอนที่แบบเราว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมหรือไม่ เราก็ จะทำก็ต่อเมื่อมันเจอเกมอะไรต่างๆเหล่านี้คือแบบว่า จะเปลี่ยนแท็กติกมันก็ขึ้นอยู่กับทีมที่เชลซีเจอด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมว่าจะเล่นแบบไหนนะ เรามีนักเตะที่มีความ aggressive ก็คือแบบดุดันมากอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเกมแบบเนี้ยมันอยู่ที่เรื่องความสมดุลในทีมมากกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เราสร้างสรรค์โอกาส เพราะว่าหลายๆทีมที่เวลาเจอเชลซีเขาตั้งรับลึกครับ ทูเคิลคิดอย่างกับผมคิดแล้วคือแบบหลายๆทีมเขาตั้งรับลึก แล้ว เรากำลังหาวิถีทางที่แก้ไขในจุดตรงเนี้ยนะครับผม นั่นคือเหตุผลที่เรามาอยู่จุดตรงเนี้ยนะครับผมนะ แล้วก็การรับมือกับทีมมัลโม่นะครับก็ทูเคิลบอกว่า คือเขาเป็นทีมที่มีความมั่นใจอยู่แล้วครับมีความมั่นคงมีความเชื่อมั่น เราไม่ประมาทเขาแน่นอนครับเราเคารพพวกเขามากนะครับผมเขามีโค้ชที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็พูดถึงโค้ชของมัลโม่นะครับผมเป็นทีมที่เชื่อมั่นในสไตล์การเล่นของพวกเขาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พูดถึงลูคาคูที่ว่าต้องปรับตัวนะครับผม ทูเคิลบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ตัวลูคาคูปรับเข้าหาเพื่อนร่วมทีมนะครับผม คือในความเห็นของเขานะครับผมก็คือทูเคิลเขาให้ความเห็นว่าแบบคือช่วงเนี้ยลูคาคูลงเล่นเยอะเกินไปอะ over แบบคล้ายๆ แบบ overplay หรืออะไรสักอย่างแบบ ให้คำจำกัดความแบบเล่นมากเกินอ่ะ นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไปทั้งทีมชาติแล้วกลับมาสโมสรทีมชาติแล้วก็สโมสรเพราะว่าช่วงยูโรเขาก็ได้เล่นตลอดเลยแล้วก็พักสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมาร่วมทีมเชลซีนะแล้วก็ไปเล่นทีมชาติแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างมันก็แบบต้องปรับตัวเข้าหากันนักเตะอะไรประมาณเนี้ยเขาเล่นเยอะในช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ยนะครับผมก็พูดถึงในเกมยูโรอ่ะที่ลูคาคูลงเล่นเยอะนะครับผม แล้วก็พูดถึงสภาพความพร้อมนะครับก็คือ เชลซีขาดแค่คนเดียวครับในเกมวันพรุ่งนี้ก็คือคริสเตียนพูลิซิชคนเดียวแล้วเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่นะครับผมเพราะว่า ทูเคิลบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือเหมือน โดนทำฟาวล์หนักนะครับผมใส่ข้อเท้าเขาแล้วก็ รายละเอียดมันบอกไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่แพทย์นะครับผมแต่ว่า เขามีปัญหาบางอย่างก็คือปวดที่ข้อเท้าเวลา คือแฟนเชลซีนึกภาพตามนะครับเพื่อนๆแฟนเชลซีนึกภาพตามว่า คือพูลิซิชเขาเป็นสไตล์ที่แบบออกตัวเร็วอ่ะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงบอลอะไรแบบนี้ใช้เท้าเยอะในการเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ยเจอคู่แข่งตัดเกมอะไรเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บเขาอ่ะคือเจ็บข้อเท้าเขาเนี่ย เขามีอาการปวดนะครับผมแล้วก็มันรบกวนจิตใจเขาด้วยเวลาเคลื่อนบอลไปเร็วๆอ่ะ มันรู้สึกเขาไม่มีอิสระเลยนะครับผมมันเลยทำให้แบบ การที่จะ recovery เขากลับมาเนี่ยมันเลยยังไม่เกิดขึ้นตอนเนี้ยนะครับผมมันก็ ต้องรักษากันไปก่อนนะเพราะว่ามันยังมีอาการอยู่อย่างนั้นนะก็เสียดายนะส่วนตัวผมเนี่ยเสียดายมากนะสำหรับคริสเตียนพูลิซิชที่ เมื่อเชลซีมีลูคาคูอ่ะ ผมว่าพูลิซิชอ่ะเข้ากับเขาได้เร็วกว่านักเตะคนอื่นๆนะผมคิดอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่สไตล์ที่แบบเลี้ยงจี้ แล้วพยายามทำชิ่งลูคาคูบังคู่แข่งให้ได้บังกองหลังเนี่ยแล้วก็ทำชิ่งกับพูลิซิชแล้วพูลิซิชหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ คือมันเป็นมุมที่ว่าเชลซีจู่โจมการทะลุทะลวงประมาณนั้นเชลซีไม่มีนะ ในเกมรุกไม่ว่าจะเป็นไคฮาแวร์ตเมสันเมาส์ซีเยตนะครับมันอาจจะมีโอดอยแต่โอดอยก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับผมแล้วก็ ทูเคิลเขาไม่ค่อยใช้เขาโยกไปเล่นตัวบนสักเท่าไหร่นะมีบ้างแต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเล่นวิงแบ็คขวาอะไรเงี้ยนะครับผม ไปเล่นตัวบนอาจจะเป็นบางเกมแต่ว่าคือพูลิสิตอ่ะคือเป็นนักเตะที่เป็นตัวรุกที่แบบว่าเป็นสายทะลุทะลวง คือเชลซีเมื่อก่อนมีเอเดนาซากับวิลเลียนถูกไหมครับแบบวิลเลียนอาจจะ มีของมากกว่าอาซาตรงที่ว่าฟรีคิกกับเปิดบอลอะไรแบบนี้แต่อาซาคือใช้ความสามารถเฉพาะตัวยิงประตูได้เลี้ยงทะลุทะลวงได้เปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้อะไรแบบนี้นะครับ คือนักเตะประเภทเหล่านี้มันสามารถดึงตัวประกบ ได้เยอะนะครับผมตัวประกบคู่แข่งอย่างน้อยต้องคุม2คนอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เพื่อนแดนบนอ่ะเวลาเล่นเกมรุกมันจะทำให้แบบมีพื้นที่มีอิสระบ้าง นะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับ โทมัสทูเคิลได้พูดก่อนเกมนะ ผมก็เห็นเพิ่งจะเห็นนะครับที่ในสิ่งที่พอลสโคพูดอ่ะนะครับผมที่ว่าเชลซีเป็น คล้ายๆแบบกองหลังอ่อนที่สุดในบรรดา top four ผมอยากจะบอกไว้ตรงนี้นะครับว่า เรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับพอได้อ่านข่าวอะไรก็เราก็พับเก็บไว้ใส่ลิ้นชักไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องออกเอาออกมาให้ไม่ต้องเอาออกมาให้เรามานั่ง ถกกันหรือมานั่งโต้เถียงกันในหมู่แฟนเชลซีว่าเฮ้ยพอสโคพูดอย่างนั้นทำไมไม่ถูกคือเขาก็วิจารณ์ของเขาไปในความคิดของเขาเขาไม่ได้เป็นนักเตะเชลซีก็และก็ไม่ได้เป็นตำนานเชลซีด้วย คือผมเลยมองในมุมของผมว่าก็คือผมทำไมผมต้องไปใส่ใจด้วยกับสิ่งที่ พอสโคเขาสื่อไม่ว่าจะเป็นแกรี่เนวิลหรือเจมี่คาราเกอร์ให้ความเห็นอะไรก็แล้วแต่ของเชลซีหรือเจมี่เรดแนปอะไรแบบนี้ที่เป็นพวกกูรูสายวิเคราะห์ทาง Sky Sport beIN Sport BBC อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าผมจะฟังก็คงจะเป็นนูแมนนะที่เขาทำช่องที่เกี่ยวกับวิเคราะห์แท็กติกอะไรแบบนี้ นะครับผมน่าคือหลายๆคนน่าจะรู้ครับจากที่ปีเตอร์โบเขาเคยพูดถึงนะครับผมนูแมนอะไรที่เขาวิเคราะห์เรื่องแท็กติกไอ้อย่างนั้นยังพอฟังได้นะครับผมเขาก็พูดในส่วนที่เชลซีเล่นยังไงแบบไหนแต่ว่าไอ้การวิพากษ์วิจารณ์แบบว่า กองหลังทีมนี้ดีกว่าทีมนี้ทีมนี้มี คล้ายๆแบบความสามารถหรือนักเตะ ชั้นเชยแบบประมาณว่าแบบ ชื่อเสียงหรือ ความเป็นนักเตะที่แบบว่า ชื่อชั้นพูดตรงนี้ชื่อชั้นของนักเตะแต่ละทีมแบบมาเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยคนนี้เก่งกว่าคนนี้ ดีกว่ารายบุคคลแต่ผมก็บอกไว้คลิปก่อนหน้านั้นน่ะที่บอกว่าทำไมทูเคิลเข้ามาเชลซีครั้งเนี่ย ถ้าผ่านปีนี้ไปได้เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นโค้ชเชลซีที่คุมมากกว่า3ปีผมให้คำจำกัดความไว้อย่างนี้แหละผมมั่นใจเลยถ้าเขาผ่านปีนี้ได้แล้วผลงานดี ผมว่ามากกว่า3ปีสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับผมล้างอาถรรพ์สักทีที่ว่าโค้ชเชลซีอยู่ไม่เกิน3ปีนะครับผม หรือไม่เกิน2ปีอะไรเงี้ยผลงานไม่ค่อยดีคือทูเคิลเขาทำให้ทีมเล่นเป็นทีมครับ นึกภาพตามนะครับทีมเล่นเป็นทีมไม่มีใคร มีความสำคัญไปมากกว่านักเตะคนอื่นๆในทีม เขารวมกันเป็นหนึ่ง เล่นเพื่อทีมคุณได้โอกาสคุณลงเล่นให้เต็มที่คุณซ้อมเต็มที่คุณตั้งใจในสนามซ้อมได้อย่างเต็มที่เมื่อโอกาสมาแล้วคุณทำให้เต็มที่แล้วโอกาสมันจะมาเอง ดูยกตัวอย่างอย่างบาร์คลีย์ลอฟตัสชีกเงี้ย แล้วก็พูดถึงซาอูตลอดว่าถ้าซาอูตั้งใจฝึกซ้อมปรับตัวถ้าโอกาสมาปุ๊บแล้วเขาทำได้นั่นน่ะโอกาสเขาแล้ว ที่เขาจะทำประโยชน์ให้กับเชลซีลงเล่นให้กับเชลซี ทุกคนมันมีโอกาสสำรองด้วยมีโอกาส11ตัวจริงแล้วไม่ยืนยาวด้วยนะครับผมบอกเลยสำหรับยุคโทมัสทูเคิลใครเล่นดีได้ลงครับ ใครฝึกซ้อมได้ดีใครทำผลงานได้ดีก็คือต้องได้รับเครดิตต้อง สมควรได้รับอะ deserve นะครับผมภาษาอังกฤษอะ สมควรได้รับลงการลงเล่นแค่นั้นคือคิดแค่นี้เลยครับไอ้ส่วนที่ประเด็นจะถกเถียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปล่อยเข้าไปครับ คืออาจจะมองในแง่แบบอ่ะเป็นแฟนบอลทีมไหนก็แล้วแต่แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดคืออันนั้นก็เรื่องของเขาไปสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมอ่ะถ้าทีมอื่นมาพูดอะไรผมก็คือผมไม่รู้ทีมเขาอ่ะแค่นั้นเองว่าทีมเขาเขาเป็นยังไง ทีมเขาจะจบยังไงโค้ชเขามีปัญหาอะไรทีมมีปัญหาผมไม่รู้ไงครับ แต่อันเนี้ยเชลซีผมรู้เพราะผมดูมาตลอดดูโอ้โหเป็นร้อยนัดแล้วอ่ะ ไม่รู้กี่นัดอ่ะนะครับผม เป็นร้อยร้อยนัดอ่ะ ผมจะเอาสมาธิหรือความคิดอะไรไปคิดให้มันเปลืองสมองกับทีมอื่นๆทำไมถูกไหมครับคือบางคนอ่ะใช่ครับคือเขาทำ YouTube มันงั้นมันดีมันก็เรื่องของเขาอยู่แล้วเพราะมันแมสคนดูเยอะอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าคอนเทนต์แบบคุณไม่ใช่แฟนเชลซีแต่คุณไปทำประเด็นแฟนเชลซีไอ้ประเด็นของทีมเชลซีเนี่ย คือประเด็นอื่นๆไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ นะ แต่ประเด็นแบบพวกแบบจะคาดหวังว่าเชลซีขาดตรงโน้นตรงนี้อะไรแบบเนี้ยมัน ผมว่า ถ้าคุณเชียร์ทีมนั้นๆอยู่แล้วคุณไปทำตรงนั้นให้มันดีกว่าแล้วกันนะครับผมแบบทำในส่วนของทีมตัวเองอ่ะ แล้วก็มาพูดถึงทีมอื่นอะไรก็ ฟังก็ฟังไปผ่านๆแบบไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากครับ เขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็มีถูกมีผิดไม่ใช่ว่าเขาจะถูก 100% ตลอด มันก็มีส่วนผิดบ้างไม่ใช่ว่าจะถูกตลอดนะครับผมแต่ว่าไอ้ส่วนเชลซีเราก็เห็นอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วเราเห็นอยู่แล้วครับว่ามันเป็นยังไง ทุกคนจะรู้เลยว่าฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างเจออะไรบ้างยังมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ มันมีบรรยากาศที่ดีในทีมก็คือแบบทีมมันเป็นหนึ่งอ่ะ ทุกคนมันมีหน้าที่ใครมีหน้าที่ตรงไหนทำตรงนั้นให้มันดีที่สุด มีโอกาสปุ๊บคุณคว้าให้ได้แค่นั้นเองถ้าคุณคว้าไม่ได้คุณก็ต้องนั่งสำรองนะคุณก็ต้องรับกับสิ่งที่ตามมาเพราะว่าผลงานคุณ มันไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันอะแต่ไอ้ถ้าทำผลงานได้อย่างลอตตาชีไงเห็นไหมครับโอกาสมันจะมาให้เขาเรื่อยๆเขาจะพิสูจน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันนักเตะมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้สิ่งที่จะฝากเอาไว้แล้วกันนะครับแบบเวลาฟังช่องอื่นอะไรต่างๆคือเราฟังก็ผ่านไปไม่ต้องมานั่งคิดไม่ต้องมานั่งโต้เถียงหรือคอมเมนต์โต้เถียงอะไรกับเขาให้เขาพูดไปในสิ่งที่เขาคิดครับ ไม่ต้องไปเคิ้มตามตลอดก็ได้อันไหนมันตรงกับเราอ่ะโอเคเนี่ย เฮ้ยเขาเข้าใจเว้ยแบบสิ่งที่เขาพูดมันวิเคราะห์มากับทีมเชลซีแต่อันไหนที่เฮ้ยมันไม่ถูกใจเราไม่ต้องไปคอมเมนต์โต้เถียงก็ได้ครับปล่อยเข้าไปเราก็เก็บไว้อันเนี้ยไม่ mindset มันผิดไปแล้วนะครับผมก็คือ จะมานั่งแลกเปลี่ยนหรืออะไรแบบเนี้ยแลกเปลี่ยนมันก็เท่านั้นเองแต่ถามว่ามันได้ประโยชน์ กับใครไหมมันก็ไม่ใช่นะครับผมพอแลกเปลี่ยนไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้เชลซีฟอร์มดีขึ้นเลย มันไม่เกี่ยวอะไรที่แบบทำให้เชลซีดีขึ้นเลยเห็นไหมครับนะก็ประมาณนี้ประเด็นของพอสโคหรือใครๆก็แล้วแต่หรือช่องอื่นๆอะไรก็แล้วแต่ที่ทำประเด็นของเชลซีอ่ะก็ปล่อยเข้าไปนะครับสำหรับผมนะ ยังไงผมก็ไม่ยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับผมเป็น ในมุมมอง อีกฟากหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเป็นมุมมองใหม่ๆสิ่งใหม่ๆดีกว่าแล้วกันนะครับจากแฟนเชลซีที่ ไม่ได้มีเก่งไม่ได้มีข้อมูลเรื่องการวิเคราะห์สถิติเอามา ปูแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าสถิติเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะสถิติมันคือเรื่องอดีตที่เขาเก็บมา แต่ปัจจุบันผมถามหน่อยว่า มันจะ มา mix มา make sense หรือมา fix กับทาง ปัจจุบันเกมหน้าได้หรือเปล่าแค่นี้เองนะครับใครรู้อนาคตมันไม่มีอยู่แล้วครับมันได้จากเราคาดการไปถูกก็คือถูกมันก็คือถูกไปก็นั่นความจริงแต่ถ้าผิด ก็คือคุณก็ต้องยอมรับผิดไปไม่ใช่ว่ามานั่งอ้างนู่นอ้างนี่แล้ว เปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยเพื่อให้ตัวเองไม่ผิดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะฝากไว้เท่านี้แล้วก็ถ้ามีเวลาช่วงอื่นๆอย่างเงี้ย BeforeTheMatch เดี๋ยวค่อยมาแทรกตรงนี้ละกันนะครับผม เราไปดูรายชื่อที่คาดแล้วของ Who Score ที่เขาใส่มานะ ก็เชลซีครับ 3-4-2-1 นะก็ผู้รักษาประตูเป็นเหมือน เขาจะใส่เกป้าให้โอกาสเกป้านะครับผมก็โอเคครับถ้าเกป้าลงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะให้โอกาสเขาบ้างนะครับผม ส่วนกองกลางเนี่ยมาลองซาเตียโกซิลวาแล้วก็คริสเตนเซนแต่ผมคิดว่าเกมนี้อาจจะ ให้โอกาสรูดิเกอร์ไปเลยนะครับผมแบบอาจจะ ไม่ประมาทรัดกุมไว้นะครับผมแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยกองเต้อาจจะเป็นตัวยืนนะครับผม จะเป็นจอร์จินโญ่หรือโควาซินนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ผมเห็นด้วยนะที่ฮูสกอร์ใส่มาเป็นคารามาสานโดอยแล้วก็พักเดฟกับลิสเจมไป นะครับผมว่าเกมเนี้ย ทางเมาโม่เขาคงมาเล่นหลัง3เนี่ย3-5-2อะไรเงี้ยนะครับผมเราก็ใช้เกมลุกใส่ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไงก็ตั้งเกมรับอยู่แล้วแล้วก็บุกไปเลยแล้วกันนะครับกองหน้าเนี่ยเห็นด้วยครับอย่าให้พักลูคาคูบ้างนะครับผมให้ไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับเพื่อให้เรื่องความฟิตเขามันดีขึ้นกว่านี้นะครับผมนะแล้วก็ฮาเวสเมสันเมาส์ ก็เห็นด้วยเกือบทั้งหมดเลยนะครับแบ็กซ้ายก็มาก็ลองโซ่ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาแต่ไอ้ส่วนของมาลองซาเนี่ยอาจจะเป็นรูดิเกอร์ก็ได้หรือจะเป็นรูดิเกอร์ชาโลบาแล้วก็เตียโกซิวาก็โอกาสเป็นไปได้นะผมในเกมกับเมาโม่นะก็ คือกองกลางก็ไม่แน่อาจจะเป็นลอฟตัชชีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับลอฟตัชชีหรือไม่ก็ซาอูก็มีโอกาสได้ลงนะครับผมในเกมแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้ นะครับผมก็เจ็บคนเดียวนะครับผมคริสเตียนพูลิซิชนะครับแล้วก็อาเนลอาเมดฮอสซิกก็ยังโดนใบแดงติดโทษแบนอยู่นะครับผมก็ทางมาโม่ผมรู้จักแค่เนี้ยคนเดียวเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้เพราะว่าเป็นกองหลังที่น่าสนใจนะครับสำหรับ อาเมดฮอสซิกนะครับผม ความน่าจะเป็นของเกมก็ผมว่าเชลซีบุกวันเวนะครับผมน่าจะ คือถ้ามีสมาธิถ้าไม่ผีผามและเล่นตามเกมแล้วอยู่ในมาตรฐานของตัวเองผมว่าเชลซีชนะได้เก็บ3คะแนนได้นะไม่ยากนะครับผมเพราะว่า ดูย้อนหลังเกม2เกมก่อนที่มาโมเจอทั้งเซนิตทั้งยูเว่เนี่ยเขาเจาะริมเส้นเลยนะครับริมเส้นแล้วก็เปิดส่วนมาโมเนี่ยเขาจะเล่นลูก set play นะครับผมกับบอลโยนยาวนะครับผมไปคือไปลุ้นกันข้างหน้านะครับผมก็ประมาณนี้ก็คือรอสวนกลับอะไรประมาณนี้นะสำหรับมาโมก็ผมคิดว่าเชลซีน่าจะเอาตัวรอดได้แล้วก็เก็บ clean sheet ได้นะครับเกมนี้ยังไงก็ติดตามครับเตะกันวันพุธนะครับคืนวันพุธเวลา 2:00 ตรงนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ